สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Move Channel นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ขอ แนะนำก่อนว่าผมชื่อหน่องนะครับ ที่วันนี้จะมาแนะนำก็คือ เรื่อง ที่เด็กใหม่หรือคนเก่าหลายๆคนที่ยังไม่รู้แต่บางคนอาจจะรู้ไปแล้วนะครับ คือเรื่องการตั้งชื่อตัวละคร การตั้งชื่อและการตั้งค่าตัวละครนะครับตั้งแบบไหนยังไง ก็อาจจะมีหลายท่านหลายคนที่ทำคลิปแบบนี้ไปแล้วบ้าง ก็ผมจะขออธิบายเสริมหน่อยนะครับ ลำดับแรกนะครับ การตั้งค่าตัวละครครับไปที่ Character นะครับ มีตัวละครให้เราเลือกครับว่าเราจะเลือกแบบไหนสไตล์ไหน เพศผู้ชายหรือเพศผู้หญิงนะ แล้วก็สีผิวครับ ตามเลือกเลยครับว่าจะเลือกชอบแบบไหนสไตล์ไหน นะฮะ แล้วก็ top ก็คือตัวเสื้อผ้าครับ ซึ่งส่วนมากไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ฮะว่ามันแบบไหน แต่ว่าเสื้อเนี่ย ในแพ็คนี้ที่สามารถคือเวลาเราเกิดใหม่ เราสามารถวางถอดเสื้อเราวางไว้ที่พื้นแล้วคลิกขวาฉีกแล้วคลิกแหลกฮะ ให้เป็น ผ้าพันแผลในกรณีที่โดนผีตบหรือฉุกเฉินได้ โดยที่ยังหาผ้าพันแผลใหม่ไม่ได้ฮะ แล้วข้างล่างก็กางเกงครับ เกงยีน นะแล้วก็รองเท้าครับสีรองเท้า นะฮะ ซึ่งตั้งแต่ส่วนของเสื้อผ้าลงข้างล่างมาไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ <coughs> นะครับเรากด set default ครับ นั่นหมายว่าเวลาเราเกิดใหม่ทุกครั้งเราจะตั้งค่าตามตัวละครเนี่ยครับ โอเค คือผมตั้งไว้แล้วผมชอบตัวนี้โอเค ต่อไปนะครับ คือการ ตั้งชื่อตัวละครครับ ปกติคนเขาเกิดหรือว่าเล่นใหม่ๆชื่อตรงนี้ฮะมันจะเป็นชื่อตามชื่อเครื่องที่เราล็อกอินเข้ามา เช่นบางคนเป็น user administrator อะไรสัก x อะไรก็แล้วแต่ครับเป็นชื่อของล็อกอิน account ที่เข้ามา ซึ่งแพ็คองค์กรอ่ะเขาจะdefault ตามชื่อของ Steam ตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้แก้ได้ ก็อันดับแรกครับ ถ้าเกิดผมชื่อเดิมเป็นนะฮะปกติคือคลิกเข้าไปในชื่อครับพิมพ์ได้เลย นะฮะพิมพ์เข้าไปเลย คือคลิกไปก็ออกมาออกอะไรเงี้ยลองคลิกไปที่ชื่อเงี้ย เนี่ยแล้วก็ลบออก นะฮะพิมพ์ได้เลย ถ้าเช่นผมอยู่ทีมบุ๊ก ซึ่งส่วนมากก็แล้วแต่ตกลงกันว่าเขาจะตั้งแบบไหนฮะแต่ว่าทีมผมต้อง ตกลงกันว่าชื่อตรงนี้ แต่คนอื่นก็แล้วแต่ครับอันแรกคือผมใส่ชื่อทีมก่อน W.O.L L.F ฮะแล้วก็ตั้งชื่อตัวละครผมชื่อตั้งว่า Devil เชือก 4% ตัวครับ นะเป็นอันเสร็จสิ้นครับก็คือตอนนี้ เราตั้งค่าตัวละครเราได้ นะฮะ อันต่อไปนะครับ การเลือกเซิร์ฟนะครับไหนๆก็ไหนๆละการโอเค เอาเลือกเซิร์ฟไว้ก่อนก็ได้ครับเอาเลือกการตั้งค่าวิดีโอ นะฮะ ตั้งค่าวิดีโอในที่นี้คือใช้ในกรณีที่ เข้าสู่โหมดกลางคืนบางทีเรายังหาไฟฉาย หาแบตเตอรี่ไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้ครับสามารถวิ่งในที่มืดได้ ก็อาจจะใช้เทคนิคหน่อยหนึ่งคือ ไปที่ config ฮะ config ไปที่วิดีโอ เราตั้งค่า2ตัวเนี่ยให้มันสูงครับเต็มเลยครับแม็กเลย นั่นฮะมันจะมองเห็นในกลางคืนได้ค่อนข้างที่จะชัดเจน มากขึ้นแต่ว่าอาจจะเบลอๆแต่ยังดีกว่าที่ไม่มีความมืดแต่ถ้าเกิดจะให้อรรถรสก็ คงต้อง ใช้เป็นโหมด กลางคืนปกติแล้วเปิดไฟฉายเอาแต่ถ้าเกิดเข้าสู่โหมดกลางวันแล้วมันแสบตามากก็ไปที่ config ครับเหมือนเดิม แล้ววิดีโอแล้วเลือกdefault ครับนะฮะ กลับมาเหมือนเดิมครับแบบภาพสีสันสวยงาม ต่อไปครับการ เลือก Channel ครับ ต่อไปครับ อันนี้ Channel ตรงนี้เห็นตรงอันนี้คือเป็นลักษณะที่ว่าเซิร์ฟที่มีอยู่ทั้งโลกเลยครับคือมีคนเปิดเซิร์ฟไหนประเทศอะไรบ้าง ดูจากแรง ping ก็ เยอะเหมือนกันตามโซนพื้นที่ สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆแนะนำฮะให้เลือก ฟิลเตอร์ตรงนี้ก่อนครับนะฮะให้ปรับตรง max นี้เป็น0ซึ่งปกติ default มันจะเป็น1เป็น100อยู่ครับ100อยู่บางครั้งเราเข้ามา ping เราเกินมันจะหาห้องไม่เจอ เราให้เลือกเราเป็น0เราจะเจอทุกห้องฮะ ping 0ต่ำแค่ไหนยังไงเจอหมดครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็พวกนี้คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ครับแต่ให้สังเกตนะครับคือผมจะบอกว่าเกมของ DayZ จะมี2โหมดฮะ ผม ลองให้ดูคือ1โหมด hard โหมด regular ครับคือเป็นโหมดนี้เป็นโหมดลักษณะการแบบ ยิงคือมองเห็น กด enter จะเห็นมุมมองบุคคลที่1บุคคลที่2ก็คือเห็นตัวข้างหลัง ได้ฮะสลับไปกันมา ฮะและอีกโหมดหนึ่งคือโหมด hardcore ครับกดดู โหมด hardcore นี่ฮะโหมด hardcore โหมด hardcore เนี่ยจะเป็นโหมด ลักษณะแบบ เหมือน Counter Strike ครับคือมองเห็นแค่แขนตัวเองเห็นแค่ข้างหน้า เวลาข้างหลังไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นโหมดที่สมจริงหน่อยขึ้นมาหน่อยครับ โอเค ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราเจอห้องที่ชอบแล้วครับเราก็เลือกเก็บไว้เช่นผมว่าผมเจอนี่ห้องโหมด JC Mod 12 เป็น hardcore เอาไว้เล่น hardcore กด add ไว้ เก็บไว้ในห้องส่วนของห้องพิเศษตัวเองฮะ เดี๋ยวก่อนมีห้องไหนบ้าง .37อ่ะฮะโอเคเก็บไว้ครับ ping ไม่สูงมากคือส่วนมากแนะนำนะฮะว่าถ้าจะให้เก็บก็คือให้เก็บห้องที่มัน ping น้อยๆครับแต่ให้เจอยังไงก็ใช้วิธีการ ซอสอีกทีครับกดตรงนี้ฮะ อ่านไหมฮะ อันนี้คือรายชื่อห้อง ที่ ขอเล่นกันอยู่33 PPP ไม่เอา ก็คือแล้วแต่คนชอบเพราะว่า คือคำว่า ping สูง ping ต่ำมันขึ้นอยู่ความแรงเน็ตของแต่ละคนจริงๆครับ ว่าเน็ตของคุณแรงแค่ไหนยังไง เพราะว่าถ้าเกิดเน็ตต่ำๆก็สบายไปเลยครับ คือไม่ต้องมานั่งซีเรียสว่าจะเป็นแบบไหนยังไง แต่ถ้าเกิดคนที่เน็ต ที่ช้าๆหน่อยก็ อาจจะเป็น ต้องเลือกให้ต่ำที่สุดเพื่อป้องกันแบบความเหนื่อยของตัวละครและแหลกและเน็ตมันจะไม่แรงเท่าอาจมีปัญหาที่ผีตกเข้าช้าอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ ผมกำลังหาเก็บห้องเก่าๆห้องที่แบบ ping ต่ำๆไว้ฮะว่า เผื่อวันไหนอยากเล่นเซิร์ฟโน้นเซิร์ฟนี้ดูวงเวลาหลักไปครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน นี่ก็ถือว่าใช้ได้ คลิกดูก่อน ว่า ping แค่ระดับ ต้นๆแค่นี้มันยังถือว่าไม่ยังเล่นได้อยู่ครับแต่ถ้าเกิด100กว่าเกือบ200ขึ้นไปเริ่มแหลกแล้ว เราต้องพิจารณากันแล้วครับว่าแบบไหนมีเซิร์ฟฮ่องกงด้วยเว้ย ลองโอเคลองเผื่อไว้ดู ส่วนมากเซิร์ฟที่เล่นแล้วเล่นกันได้ส่วนใหญ่จะเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์ครับนี่ฮะตรงนี้ฮะ XG โอเคหลังจากนั้นถ้าเราเข้ามาแล้วพอสมควรผมกด cancel ด้วย นะครับ อันนี้เราจะดูเซิร์ฟใหม่อีกทีครับว่า หลังจากที่ เราตั้งค่าทุกอย่างหมดแล้วเราเข้ามาดูที่เซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟ นี่ฮะว่า populate ของเราเป็นค่าแบบไหนมันจะมีแบบโหลดขึ้นมาให้ครับ นะฮะเห็นไหมที่เราตั้งค่าไว้ดังนั้นบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปดูทั้งหมดก็ได้ว่าแบบไหนบางทีเราก็ดูชื่อห้องดูโหมดผม add โหมด hardcore ไว้กี่โหมดบ้างแล้วแต่นะฮะเล่น4โหมด4ห้องไว้เล่น hardcore กัน แล้วก็จะมีเพื่อนตรงนี้ที่ว่าเพื่อนเราเล่นอยู่ฮะเราจะรู้เลยว่าเพื่อนเราเล่นอยู่เซิร์ฟไหนก็มาตรงนี้ครับเช่นฮะผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เล่นโหมด hardcore อีกหนึ่งคน เซิร์ฟ18 1คนนะฮะเซิร์ฟ13 1คนอะไรประมาณนี้ฮะ หรือตรงคำว่ารีโมทนี้คือใส่ IP address เข้าไปครับว่าเพื่อจดจำไว้เลยก็ได้อาจเป็นเซิร์ฟไทยฮะ เซิร์ฟไทย IP เดี๋ยวผมขอดูเซิร์ฟไทย IP ก่อนนะครับว่า IP อะไรจำไม่ได้เหมือนกัน สักครู่ครับ โอเคครับได้ละ IP ครับ IP เซิร์ฟไทยก็เป็น 119.81.51.51 colon เป็นพอร์ต อ๋อพอร์ตเรามีอยู่แล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วครับ พอร์ตก็ เป็นพอร์ตอะไรเอ่ยที่ผมตั้งไว้10ไม่ใช่2402ครับ24โอเค กดโอเคครับ เห็นไหมฮะเราก็ได้เซิร์ฟไทยมาแล้วดังนั้นเพื่อความรวดเร็วบางทีเรามัวแต่ไปหาแล้วก็ add ไปตรงเซิร์ฟไทยเลยก็ได้ครับถ้าเกิดรู้ IP ฮะ จากนั้นเราก็ลองเข้าเกมดูนะครับว่าเป็นแบบไหนแต่ตอนนี้คือ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับเลือกแบบคลิกก็ connect ได้เลยเช่นผมเลือกจะมีใครน้องผม ใครเล่นห้องไหนมากก็นะครับตามนี้ก็ดับคลิกเข้าไปเชื่อมต่อ ปกติครับ จากนั้น สไตล์การเล่นส่วนมากแต่ละคนก็ ถ้าเกิดยังเกิดใหม่อยู่เกิดมาแรกๆก็เล่นใหม่ให้แนะนำแรกครับ ฉีกเสื้อผ้าก่อนครับ ไว้ทำผ้าพันแผล จากนั้นพยายามวิ่งหาน้ำบ่อน้ำธรรมชาติ แล้วกดไปที่มุมมองที่1แล้วกินน้ำเต็มกด F นะกดอิ่มให้อิ่มไปเลยแล้วกินอาหาร หาอาวุธสักอันนึงป้องกันผีอะไรเงี้ยเอาตัวรอดจากคนและพยายามหลีกเลี่ยงจากเมืองใหญ่ๆ ถึงจะเข้าเมืองใหญ่ก็เราพยายามหลบๆฮะเดี๋ยวโดนสอยครับหรือไปเซิร์ฟที่ คนน้อยๆอย่างเงี้ยฮะ โอเคครับขอบคุณที่รับชม คลิปเล็กๆน้อยๆจากทีม W.O.L.F ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ